วาระที่นายกรัฐมนตรีนะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับเกี่ยวกับ กรณีการเรียกร้องของเครือข่ายปกป้องอันดามันจากถ่านหินนะครับ ทางเครือข่ายก็ขอ ชี้แจงนะครับทำความเข้าใจกับ พี่น้องสื่อมวลชนนะครับและหวังว่าจะไปถึง ท่านนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับ ประการที่1นะครับ ในฐานะที่ท่านเป็นนายกรัฐมนตรี การตัดสินใจเรื่องสำคัญของประเทศ ควรอย่างยิ่งที่จะต้องมีข้อมูลประกอบนะครับจากหลายฝ่าย เพราะว่าคำสัมภาษณ์ที่ท่านให้สัมภาษณ์กับสื่อนั้น เป็นคำสัมภาษณ์ที่ได้ข้อมูลมาจากการไฟฟ้าฝ่ายเดียว และเป็นข้อมูลซึ่ง เราได้ยินมาเป็นปีแล้ว เป็นข้อมูลซึ่งไม่เคยเปลี่ยนเลย เป็นข้อมูลซึ่ง พยายามที่จะอธิบายเพื่อสร้างความชอบธรรม ให้กับการสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหิน เพราะฉะนั้นเครือข่ายขอเรียกร้องไปยังนายกรัฐมนตรีนะครับ ในฐานะท่านเป็นผู้นำประเทศ การตัดสินใจใดๆก็แล้วแต่ที่กระทบต่อผลประโยชน์ของคน ส่วนรวมส่วนใหญ่นั้น จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อง ชั่ง ข้อมูลจากหลายฝ่ายก่อนที่จะตัดสินใจลงไปนะครับ เพราะว่าคำพูดของท่าน ไม่ใช่ของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาแต่ท่านคือนายกรัฐมนตรีนะครับ ประการที่สอง สิ่งที่ เครือข่ายได้นำเสนอไปนั้น เป็นการได้นำเสนอนะครับทางออก ที่ก้าวหน้าที่สุดแล้ว ตามการประกาศการปฏิรูปประเทศของท่านเองนั่นแหละครับ เพราะการที่ท่านบอกว่าการสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหิน จะทำให้ไฟฟ้าเนี่ย เรามีพอใช้และถ้าไม่สร้างไฟจะแพงขึ้นนะครับ ขอให้ท่านนายกรัฐมนตรีได้ไปชั่งข้อมูลน้ำหนักทั้งหมดนะครับว่า ตอนนี้ทั้งโลกเนี่ยเขาประกาศปิดโรงไฟฟ้าถ่านหิน ด้วยเหตุผลว่าไม่มีเทคโนโลยีใดในการจัดการมลพิษได้ เพราะฉะนั้น ถ้าท่านจะมาพูดว่าการที่สร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินนะครับแล้วมีไฟฟ้าใช้นั้น มันเป็นการย้อนหลังไปประมาณ50ปีที่แล้ว ไม่ใช่การปฏิรูป การปฏิรูปพลังงานที่แท้จริงคือการก้าวไปสู่โลกของพลังงานสะอาด ซึ่งผมได้เรียนหลายรอบว่าตั้งแต่ปี 2556 เป็นต้นมา โลกได้เปลี่ยนไปสู่การผลิตพลังงานสะอาดนะครับพลังงานไฟฟ้าจากเชื้อเพลิงที่สะอาด มากกว่าพลังงานสกปรกหรือพลังงานฟอสซิล นี่เป็นประเด็นสำคัญถ้าท่านจะพูดเรื่องถ่านหิน มองข้อมูลให้รอบด้านครับ เพราะไม่นั้นเนี่ยจะเกิดความเบี่ยงเบน และคำพูดของท่านนายกรัฐมนตรี จะทำให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิต กระทรวงพลังงานและพ่อค้าถ่านหินซึ่งมีอยู่ 2-3 บริษัทเท่านั้นในประเทศไทย เอาคำพูดของท่านไปใช้ประโยชน์ ในการผลักดันให้เกิดโรงไฟฟ้าถ่านหินต่อไป และเอาคำพูดของท่าน ไป ทำงานในพื้นที่สร้างความแตกแยกให้กับประชาชนต่อไป เพราะฉะนั้นท่านต้องระมัดระวังในการที่จะให้ข้อมูลกับสาธารณะ เพราะท่านคือนายกรัฐมนตรีนะครับ ประการถัดมา การที่ ท่านตั้งข้อสงสัย กับการอดอาหารประท้วง เอาก็จริงแล้วพวกเราไม่ถือเป็นสาระ แต่บังเอิญว่าคำพูดนี้หลุดมาจากปากคนที่เป็นนายกรัฐมนตรี ขอเรียนให้ท่านทราบว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับ ทั้งโลกเขาก็รู้กัน ว่าการอดอาหารแล้วกินน้ำเนี่ย สามารถ อยู่ได้เป็นเดือน การที่ท่านตั้งข้อสงสัยว่า3 วันก็ตายแล้วเนี่ยไอ้นี่คืออดทั้งน้ำอดทั้งอาหารนะครับ คนที่อยู่ข้างเคียงนายกรัฐมนตรีช่วยให้ข้อมูลด้วยนะครับว่า เรา อดอาหารแต่ยังกินน้ำนะครับ อันนี้ขอให้ท่านเข้าใจด้วย แล้วการตั้งข้อสงสัยว่า เราแอบไปกินอาหารหรือเปล่า ในตอนกลางคืน สัจจะนะครับถ้าพวกผม ไปกินอาหารกลางคืน ขอให้ไม่มีวันชนะในการสู้เรื่องโรงไฟฟ้าถ่านหิน เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นสัจจะเฉพาะตัว นะครับ ใครทำลายสัจจะตัวเองและโกหกตัวเองคนนั้นไม่มีวันชนะ และก็แพ้ตัวเองตั้งแต่คิดแล้วนะครับกราบเรียนไปท่าน นายกรัฐมนตรีด้วย ประการสุดท้าย สิ่งที่ เครือข่ายได้เสนอไป มีอยู่3ข้อ ข้อที่1ขอยกเลิกรายงาน EIA ทั้ง2ฉบับคือโรงไฟฟ้า และท่าเรือขนส่งถ่านหิน เพราะเป็นรายงานที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายด้วยจริยธรรมและด้วยธรรมาภิบาล เป็นรายงาน EIA ที่จะสร้างท่าเรือถ่านหินอยู่ในพื้นที่คุ้มครองสิ่งแวดล้อม และพื้นที่แรมซาไซต์ แม้แต่คิดก็ผิดแล้วครับที่จะมาสร้างท่าเรือ นี่เป็นประการที่หนึ่งที่เราขอเรียกร้องให้ยกเลิก ประการที่สอง เราขอให้การประมูลไม่เกิดขึ้นนะครับเพราะการประมูลที่เกิดขึ้น ก็เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายผิดธรรมาภิบาล เพราะโครงการยังไม่ได้รับการอนุมัติใดๆประการที่สาม เราขอเรียกร้องนะครับว่า ขอให้พิจารณาการสร้างโรงไฟฟ้าไปอีก3 ปี เพื่อเราได้มีโอกาสพิสูจน์นะครับว่าการทำพลังงานหมุนเวียนในจังหวัดกระบี่3 ปีเราพึ่งตนเองได้ 100% แน่นอน การที่ท่านได้สัมภาษณ์ว่า โรงงานปาล์มนะครับ ไฟฟ้าจากปาล์มทำได้จากเรื่องเล็กๆเอาไฟฟ้าไปใช้ได้จากกิจการเล็กๆนะครับ ท่านต้องมองภาพรวมครับท่านเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศเนี่ย เราเสนอนะครับหลายรอบว่า ส่งเสริมกันอย่างจริงจังปล่อยสายส่งอย่างจริงจังกรมพลังงานทดแทนบอกว่า 1,000 เมกะวัตต์ครับทำได้ 1,000 เมกะวัตต์เนี่ยถามว่าน้อยหรือเปล่าโรงไฟฟ้าถ่านหินที่จะสร้างนะครับ800 เมกะวัตต์ 1,000 เมกะวัตต์เนี่ยใช้ได้ครึ่งภาคใต้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านต้องดูข้อมูลเรียบร้อยคือ สิ่งที่ท่านพูดออกมาเนี่ยเป็นข้อมูลที่การไฟฟ้าโกหกประชาชนมาเป็นปีแล้ว ท่านอย่าเอาข้อมูลที่การไฟฟ้าเนี่ยนะครับพูดโกหกประชาชนมาตลอด แล้วท่านเอาไปพูดต่อนี่เป็นความเสียหายในฐานะผู้นำประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยเราขอเรียกร้องนะครับ และเรายังยืนยันในเจตนารมณ์เดิมว่า ข้อเรียกร้อง3ประการนั้นไม่ได้เหนือบ่าไปกว่าแรงเลยที่ท่านจะตัดสินใจ เพราะสิ่งที่ท่านห่วงเรื่องเดียวก็คือเรื่องห่วงเรื่องความมั่นคงด้านไฟฟ้า แต่เราได้ให้คำตอบแล้วไงครับ ว่าเรามีรูปธรรม เรามี แนวทางที่จะทำให้เกิดความมั่นคงด้านไฟฟ้าให้ได้ ท่านพูดตลอดเวลานะครับ แต่ท่านไม่เคยพูดว่าหายนะการท่องเที่ยวปีละ400,000 ล้านเนี่ยใครจะจ่าย ใครจะรับผิดชอบ การที่ท่านส่งเสริมให้ตัดยางพาราทิ้งแล้วคนมาปลูกปาล์มและท่านไม่มีมาตรการรองรับ ผลผลิตปาล์มเลย ใครจะรับผิดชอบ ธุรกิจที่จะล่มสลายเป็นร้อยธุรกิจ แล้วท่านให้สัมภาษณ์ว่าถ้าเกิดผลกระทบก็อพยพคนอันดามัน ท่านรับผิดชอบคำพูดนี้หรือเปล่าว่าให้คนอันดามันอพยพ ผมเลยเรียนว่าท่านต้องตั้งสติดีๆนะครับเวลาจะให้ข่าวกับสาธารณะนี่เป็นเรื่องสำคัญของประเทศ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆไม่ใช่เรื่องผลประโยชน์แต่มันเป็นเรื่องความเป็นความตายของชีวิตคน พวกเราซีเรียสท่านจะมาหัวเราะอยู่ไม่ได้นะครับ เรายืนยันว่าเราจำเป็นที่จะต้อง ใช้วิธีการอารยะขัดขืนต่อไป และท่านได้ส่งสัญญาณไปแล้วว่า ให้คนอันดามันย้ายออกมา ถ้า กลัวผลกระทบถ้าได้รับผลกระทบ วันสองวันนี้คนอันดามันจะย้ายขึ้นมาขึ้นกรุงเทพ เพื่อให้ท่านดูที่ทำเนียบรัฐบาลว่า คนอันดามันแสดงเจตนารมณ์ยังไง เราไม่ได้ก้าวร้าวแต่ท่านเชิญชวนเอง ผมขอเรียนอีกครั้งหนึ่งว่าการให้สัมภาษณ์ของท่านในครั้งต่อไป ขอได้ตั้งสติ ในฐานะผู้นำประเทศนะครับ อย่ามาล้อเล่นกับชีวิตของคนอันดามัน ซึ่งมีเป็นแสนคนล้านคนธุรกิจอีกนับร้อยธุรกิจ ความเสียหายที่เกิดขึ้นไม่รู้กี่แสนล้าน ขอให้ท่านได้ชั่งน้ำหนักให้ดี และหลังจากนี้เป็นต้นไป เรายังยืนยันว่า ข้อเสนอที่ให้ไป ไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรง และท่านต้องตัดสินใจเราถึงจะลุกขึ้นไปจากที่นี่ และตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป คนอันดามันจะขึ้นมาตามคำเรียกร้องของท่าน ขอบคุณครับ
ได้รับคำตอบจากนาย
ถูกต้องครับจะอยู่ที่นี่ไปเรื่อยๆครับ
แม้ว่าคำตอบของนายกออกมาในทิศทางใดอย่างเงี้ย
ขอให้นายก ส่งเอกสารให้เราอย่างเป็นทางการเพราะเรายื่นหนังสืออย่างเป็นทางการ เราไม่ได้ใช้โทรโข่งตะโกนไปจากรั้วทำเนียบ เราส่งหนังสืออย่างเป็นทางการมาแล้วหลายฉบับ ท่านตัดสินใจอย่างไรนะครับขอให้ส่งหนังสือตอบเราอย่างเป็นทางการ แต่เจตนารมณ์นะครับเรายังเหมือนเดิมก็คือว่ายังไงโรงไฟฟ้าถ่านหินก็เกิดขึ้นไม่ได้เรายังคงยืนยันครับ
มาว่า ยังยืนยันที่จะต้องสร้างต่อก็ยังอยู่ที่นี่
เราอยู่ที่นี่ครับแต่ว่าอะไรจะเป็นยังไงนะครับภายใน 2-3 วันนี้หลังจากพี่น้องอันดามันขึ้นมาเพิ่มเติมเราจะหารือกันอีกรอบครับ
คือท่านนายกบอกว่าตอนนี้ถ้ามันยังไม่ผ่าน EIA โรงไฟฟ้าก็จะเกิดขึ้นไม่ได้ตรงนี้มีความเห็นยังไง
อันนี้เป็นกระบวนการทางกฎหมายปกติครับจริงๆท่านไม่ต้องให้ความเห็นประเด็นนี้ก็ได้มันเป็นไปตามนั้นอยู่แล้วแต่สิ่งที่เราเรียกร้องก็คือว่า เมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะครับมันจะอยู่กับเรา30 ปีแล้วหายนะถึงลูกถึงหลานนะครับเพราะฉะนั้นในกระบวนการที่บอกว่าถ้าไม่ผ่าน EIA สร้างไม่ได้นี่เป็นเรื่องกฎหมายครับปกติครับไม่นายกรัฐมนตรีไม่ต้องพูดประโยคนี้ก็ได้ครับมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วครับ
ตอนนี้มีเจ้าหน้าที่เข้ามาพูดคุยบ้างหรือเปล่าครับเพราะว่าเห็นว่าทางนายกบอกว่าจะมีที่กระทรวงพลังงานติดต่อเข้ามาพูดคุย
ประเด็นที่หนึ่งคือมี นะครับหลายท่านนะครับ ลงมารับฟังความเห็น ซึ่งต้องขอขอบคุณนะครับท่านเหล่านั้น รับฟังเราเป็นอย่างดี และแสดงความกระตือรือร้นนะครับ ที่จะนำเสนอต่อนายกรัฐมนตรี ขอขอบคุณท่านเหล่านั้น ผ่านสื่อมวลชนไปด้วยนะครับ ตั้งแต่ 2-3 วันที่แล้วนะครับและวันนี้ก็มี2คณะ ส่วนคำถามนะครับที่บอกว่าจะให้กระทรวงพลังงานตัดสินใจนั้น ผมคิดว่านี่เป็นความผิดพลาดนะครับของการสั่งการเพราะกระทรวงพลังงานเป็นคู่ขัดแย้งและเป็นคนที่จะสร้างโครงการ การที่จะให้กระทรวงพลังงานมาเจรจากับเรานั้น แค่วิธีคิดก็ผิดแล้วล่ะครับอย่าเอาคู่ขัดแย้งมาเจรจา
นี้ต้องเป็นใครครับต้องเป็นนายกคนเดียวเท่านั้นเลย
หนึ่งต้องเป็นนายกคนเดียวอันที่สองท่านนายกสามารถตั้งกรรมการขึ้นมาได้นะครับตั้งคณะขึ้นมาได้นะครับ การเอาคู่ขัดแย้งมาเจรจากันเนี่ยมันไม่ใช่วิธีคิดครับ
เราต้องการคำตอบว่าอะไรคะถึงจะ ลุกออกจาก EIA ค่ะ
สามข้อนั้นครับสามข้อที่เราเรียกร้องไปแล้ว หรือถ้านายกรัฐมนตรี ไม่ให้คือไม่เห็นด้วยเลยท่านก็ต้องตอบมาว่าท่านไม่เห็นด้วยเลยเราจะได้ทำตัวถูกครับ แต่ต้องตอบเป็นลายลักษณ์อักษรมาครับ
อืม
คุณประสิทธิ์ชัย หนูนวลนะครับแกนนำเครือข่ายต่อต้านโรงไฟฟ้าถ่านหินกระบี่นะครับ
อืม
ก็เป็นการชี้แจงอย่างอารยชนนะครับตอบโต้ด้วยเหตุด้วยผล
อืม ชัดเจนทุกประเด็นนะคะ
ด้วยข้อมูล
ฮะ
นะครับไม่ได้ใช้อารมณ์
ใช่ โอ้แต่ว่าฟังทุกคนเป็นนายกฟังคงสะอึกนะ
พักก่อนนะครับ โดยเฉพาะยิ่งคุณประสิทธิ์ชัยก็ขอร้องว่าการสัมภาษณ์ครั้งต่อไปของท่านนายกเนี่ยโปรด
อืมตั้งสติหน่อยดึงสติกลับมาวัยรุ่นไว้ใช้คำว่าดึงสติ
ตั้งสติ ก็เป็นการพูดแบบสุภาพนะ
อ่า
จริงๆก็คือว่าที่ให้สัมภาษณ์วันนี้ท่านให้สัมภาษณ์แบบคนเสียสติมากนั่นเอง จริงจริง
แล้วมีอีกอันหนึ่งมีช่วงหนึ่งที่คุณประสิทธิ์ชัยอธิบายว่าเรื่องสัจจะเนี่ยคนที่เขาทำอารยะขัดขืนเขายึดถือเป็นหลักสำคัญเลยประกาศไปแล้วว่าอดอาหารเพื่อคัดค้านสิ่งนี้ก็เดินหน้าที่จะทำไม่ใช่ไปแอบทำนู่นทำนี่ คือนายกอาจจะไม่เข้าใจคำว่าสัจจะท่านเลยไม่รู้ว่าเป็นยังไง
ครับ พักก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาดูสิ่งที่อาจารย์ระพีสาคริกเขียนถึงนายก
ค่ะ
สิ่งที่อาจารย์เดชรัตน์สุขกำเนิดเอาข้อมูลทางวิชาการ
ค่ะ
มาให้นายกได้ดูนะครับ
เรารวมถึงทางด้านของ Greenpeace แล้วก็มุมมองของคุณศศิน
เฉลิมลาภ
เฉลิมลาภน่าสนใจเหมือนกัน
ครับ
สักครู่ค่ะ